สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาทำอาหารพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดกินดีพี่น้อง ปลาเฮาก็ตึกขึ้นมา มีอั่นปลานวลจันทร์แล้วก็ปลาจีนพี่น้อง อื้อหือ ปลานวลจันทร์มีตัวงามๆพี่น้อง พอดีกำลังงามพี่น้องปลานวลจันทร์ส่ำนี้ เพิ่นสิก้อยหรือสิลาบพี่น้อง เฮานี่สิเฮ็ดก้อยหรือสิเฮ็ดลาบ <laughs> ผู้ใหญ่เพิ่นว่าบอกให้เฮ็ดก้อยเด้อซั่น มีโตพอดีงามพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องสิเฮ็ดก้อยหรือสิเฮ็ดลาบก็ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งแล้วก็มากินนำกันพร้อมได้ ถ้าเบิ่งถ้าซิมนำกันพร้อมพี่น้อง มากินนำกันเลย ไปลุยกันเลยพี่น้องบัดนี้
ก้อยบ่
ก้อยพี่น้องเอ้ย
ก้อยบ่แม่นอะนะ
ปรุงแหละ
ยัง
ปรุงแล้วใส่ไว้แล้ว
นะผักหอมซอยนะแม่
หอมถ้าใส่น้ำลังก็ได้
บ่
ปรุงอะไรอีนะพี่น้องเอ้ย มีหยังในเครื่องปรุงนะ
ว่าผักหอมข้าวคั่วแจ่วเฮ้ยแป้งนัว
พริกผงข้าวคั่ว
น้ำปลา
ชูรสน้ำปลา
ใส่โละผักหอมกับบ่หลาย ใส่เบิดโละ
คือปรุงแหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ทันได้อัน
อันนี้ผักหอมมันนี่นะ
คนให้มันเข้ากันปานใด มีขั่วขี้ปลาอีก
หมดแดงครบ
ส้มก็คือใส่หมดแดงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบักนาวบ่มี <laughs> ตลาดก็ไกลพี่น้อง
เพื่อสิไปฮอด
ตลาดก็ไกลบ่ได้ซื้อมาไว้
เพื่อสิไปฮอดตลาด
ก็ใส่หมดแดงจากธรรมชาติไปเลยพี่น้องหมดแดงส้ม
20กว่าลัก
มามึงดูจองนะแม่ ลองมามึงดู
ใส่ผักหอมลงไปแหละพี่น้อง
ชิมมึง
ยังซิมขี้ปลาอีก เอาละกำลังคนพี่น้อง
แตกแน่มันบ่แตกซ้ำค่ะ
เพิ่นคนแหละ
ก้อนตัวนั้นเป็นยังเป็นก้อนอยู่นะ โอ้ย มันยังเป็นก้อนอยู่ค่ะมันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังซ้ำ
เซฟเฮากำลังคนพี่น้อง
มันยังเป็นก้อนอยู่จะพ่อเฮ็ดกินโอ้ย ถึงสะอาด เฮ็ดให้มันแตกแน่มันยังเป็นก้อนอยู่นั่น
แตกบ่
โอ้ย
เฮ้ยมันแตกบ่แห้ง
แตกมาจะใส่
ไปตอนมันตอนน้อยๆมันนึง
ปลาตัวสำสีส้มบ่นี่
อืม
หมูแดงลายโพดพี่น้องเอ้ย
ตอนใหญ่ในเฮียส่งป้าตัวตอนบักใหญ่นะ
ตอนใหญ่แล้วมันจังแซ่บมา
ผมหามาตอนหน่อยเฮาผักเอามันน้อย
เอาถ้วยมา
ต้มบ่
เอาซิมมึงดูบาทนี่นะ
ต้ม ชิมเบิ่งถูกสุก
เบิ่งหน้าเซฟฮะพี่น้อง
ซิมมึงดูเบิ่งเด้อซิมก่อนเด้อบาทนี่ มันจางมันเข้ม
เบิ่งเซฟเอาซีมเบิ่งเอง ปรุงเองซีมเอง
บาดถูกแซ่บไปแต่ไหนแล้วป้า สุดยอดเลยจังสี่โลดความแซ่บ
สุดยอดเลยบ่
ว้าวเรียเลย
น้ำปลามาใส่เลยจังหน่อย
เต็มกระซ้ำเพิ่งครึ่งกระซ้ำเลยพี่น้องไอ้ก้อยปลา
เบิ่ง
ซิมมึงดูมีบ้าน
สลาวไปสลาวมาพี่น้องเอ้ย บ่แล้วจักเถื่อ ซิมใหม่อีกบัดนี้ เป็นไรไหมไง
พอดีบ่
คักบ่
แซ่บเลย
อร่อย
ตักเสนังมัน
ไปพี่น้อง เตรียมไปเสิร์ฟ ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุขุสุคนมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน
เอาถ้วยมา แซ่บก้อยปลา
ก้อยปลามีนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เนาะ
ปลาตัวผักพี่น้องเอ้ย
แห้งไว้นี่ว่า
อยู่มันเก็บผัก
สังเกตผัก
ผักแก้มเบิดเป็นสวน
ก็ได้
อยู่ในสวนพี่น้องเอ้ยเบิดสวนหนึ่งไปเลยพี่น้องผักแก้มนะ
อืม
เบิดสวนหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อ
ข้าวนำกันเด้อ
มาพี่น้องกำลังลงมือพี่น้องเอ้ย
ข้าวเที่ยง
อาจจะเสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเสียงรถพอร์ตเพิ่นถมที่พี่น้องเอ้ย
ก้อยปลาต้มหัวปลา
เพิ่นถมที่อัน ที่พ่อใหญ่อาเต้แม่ใหญ่อาเต้เนาะ แม่ใหญ่เขียวเสวย
ใหญ่เกียวเสวยแล้วเพิ่น
พ่อใหญ่อาเต้เพิ่นถมที่เพิ่นสิเปิดร้านพี่น้องเพิ่นสิตั้งร้านใหม่ มากินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้อง
เสียงรถ เสียงนั่น
มาเด้อแซ่บแซ่บ
ขอโทษขออภัยหลายๆบ่เสียงนั่นรถก็บ่ ได้ค่ะพ่อใหญ่ได้ชนะ
สบายดีอีกเทื่อหนึงพี่น้อง
อืม
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
พ่อใหญ่คือบ่มากิน
ก้อยปลาแซ่บๆเลยมื้อนี้ฮะ
โอ้เละนั่นน่ะ
อ้าเพิ่นจะเป็นแม่ใหญ่เก็บผักเนาะอันนี้เนาะ โอ้ ผักนางเลิศ
เบิดสวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยผัก
ไปเก็บมาหลายแท้
ว้า
เนาะ
เก็บเงี้ยแป้ว่าเหียง
ดี
หกหลายหลายก็บ่เห็นมีใครกิน
มันปุ่งบ่ ที่มันปุ่งบ่ มันปุ่งใหม่
ตัดเอาตัดเอา
พอน้องหนุ่ยด้วยชนะคือบ่เอิ้นมากินน่ะ
สุ่มได้สูแม่นะ
อุ้ยแจ่วบ่ พอแจ่ว
เราโหดนะ
นี่แหละ
เกลือลายบ่เกลือมันน้อย ส่วนนะคะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เกลือ
ไปขุดใหม่อีกท่องเอ้ย ไปขุดใหม่อีก ใดน่ะตั้งใดน่ะ
อย่ามาอย่ามาคนใหญ่เข้าเท่าไหร่
มันบ่แมนมันบ่ถือ
อย่ามาผมเจ้านะ
มันที่เขา
โอ้ยพักลงมาทาง
เบิ้ง
หมอปลามา
อ่า
โอ้ย โดนๆได้กินเถื่อพี่น้องเอ้ยก้อยปลาครับ
ไอ้ยังไงเนี่ยบ่เบื่อบ่กินนี่เนี่ย
ผักแซ่บ
แซ่บพอ
ปล่อยบุ้มเนาะ ปล่อยบุ้ม ปล่อยบุ้ม มามาที่เขา มาโลด
กินแล้วเล่าเขาคือว่า ละยัง พักนางเลิศ
หอมบ่ลายเนาะ
พักขมิก
ผักขะเมกก็มีพี่น้องเอ้ย
ปล่อยปลาหอย
อืม
หอมบ่ลาย
หากินยากได้ผักขะเมกนี่พี่น้องเอ้ย
ว่าแต่พูดละเพิ่นมาเลย แล้วข้ามบุญพัน
นี่ก็ทุกข์ตลอด
บ่จบ
เอามามาเรียนเอากันอย่าไปเอาลงออกจากโต
อันนี้แม่
อ่านะ
กับหัวปลานะ
เขาคือหมักแกะ
มีเรื่องกินได้เลยเพื่อน
เคยกินแต่ปวดด้วยมันก็แซ่บเลยค่ะพักขมิกเลย
อื้อหือ
ได้ยังบอมือนั่นคือดำ
ใช้เอาไปใส่หมูแดงน่ะ
สองคน
ใส่ลายโพดมันสง
หมักส่งแนวเนาะ
พอใหญ่ให้บ่มักแล้วสง
แบบใส่ห้องใส่อีกบ่เคยวะ
ให้บ่มักแล้ว
ฮบมาใส่เอง
โปโป้
โอ้โหนะบ่
ทีแรกใส่ห้างเดียว
คุณคูณพี่
ถามมาพ่อบอกเอามาใส่อีก
อันเดียวมันบ่พอมันหน่อย
โอ้โหมาใส่เอง
บ่วงนึงบ่
อืม เนาะ
แต่ก็คือหมักแท้อัน
แบบพริกน้อยฮะ
บ่วงนึงพ่อ เป็นใส่บ่วงเดียว
บ่เผ็ด
โอ้พอใส่ บ่วงหนึ่งยังบ่พอ
บ่เผ็ดอ่ะ
ใจยัง เกลือนะ
แต่ก้อยปลาฮะ
ฮะ
แต่ก้อยปลา
มันเป็นยัง มันเข้ม
พริกใส่น้อย
มันเผ็ด
บ่พริกใส่น้อยว่ามันบ่เผ็ด
ปาด ต้มมามันมวน แต่สองสามบวงกูนะมาพริกนะ ตอนนั้นยังว่าบ่เผ็ด
บ่มากดอกโลด
เย็นท้องแล้วเนาะ
ไม่ได้บดแดงลายพี่น้อง บดแดงลายพวก
บักยังก็ค่อยยิ่งนอกบ่
นี่นะครับ
บอกอาบาเด็ก
บ้านไหน แบบเป็นยัง
ตักมามา
10 คนกิน
มันหลายโพดจนบ่อยากบ่ บัดบ่มีละ จนได้ซื้อพี่น้อง
แต่ปีกายนี่เนาะปีนี้แต่
จนได้ซื้อบัดบ่มีอ่ะ
ว่า
สั่งเป็น
มันมีอะไรเต็มสวน มันบ่อยากครับ เย็นท้องพักพี่น้อง
เองมือใส่ผมก่อน
อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามช่อง
มาปิด คลิปให้แน่ ขอบคุณกับคุณทุกท่านเด้อที่มารับชมสำนี้แหละพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย